สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวน้องคางุระนะซึ่งคางุระที่จะรีวิวเป็นคางุระในร่าง hyper นะครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ทำขึ้นเป็น9ดาวนะก็จะมาลองในร่าง hyper กันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปร่าง9ดาวเนาะส่วนคุณกิมเนี่ยผมก็น่าจะอัพเป็น9ดาวแล้วนะสำหรับ ID ละก็น่าใช่โอเคผมมันมีหลาย ID นะผมไม่รู้ว่า ID เนี่ยผมอัพขึ้นเป็น9ดาวนะมันก็เลยมีการสับสนกันเล็กน้อยนะไม่ใช่คุณกิมนะวันนี้แต่เป็นน้องคางุระนะครับซึ่งคางุระ ID นี้เนี่ยเกียร์เขาจะจัดเต็มมากเลยนะมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุนะครับโอ้โห มีเบิ้ล skill ด้วยนะเนี่ย เบิ้ลทักษะอีกครั้งนะมีอัปเกรดธาตุแรงๆจุกๆกันไปเลยนะครับเอาล่ะสำหรับชื่อในร่าง hyper ก็เป็นสาวกินจุคางุระนะวัยรุ่นเผ่ายาโตะนะครับก็จะเป็น ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแล้วมั้ง <laughs> ในจักรวาล gintama นะซึ่ง ตัวไหนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะเพราะว่าผมจำได้ว่าน่าจะเป็นเผ่ายาโตะนะครับเพราะว่า gintama ก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โหนานแล้วนะเอาล่ะคางุระเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะก็คือตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมเดาก็คือคางุระยังไงก็ ไหวพริบแน่ๆแต่เรื่องธาตุเนี่ยว่ากันอีกเรื่องนะพลังเวทนะครับ max นะครับอยู่ที่2.6 ล้านนะสลับไหวพริบไม่ใช่สิสลับไฮเปอร์ max นะครับ ค่าพลังชีวิต6.6 ล้านนะ ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะกลางๆนะสำหรับร่าง hyper นะครับความเร็วการโจมตีก็เร็วนะเคลื่อนที่ก็แอบช้านะครับมัน89เองนะครับส่วนระยะการโจมตีเนี่ย380 จุด ผมไม่รู้ว่าเทียบเท่ากับบาร็อกหรือเปล่าบาร็อกมัน360ไหม อันนี้ไม่แน่ใจโอ้380โอ้เท่าบาร็อกเลยเหรอโอ้ผมคิดว่าบาร็อกแบบว่ามันยืนใกล้กว่าคางุระซะอีกนะครับส่วน cooldown นะครับ cooldown skill ที่1อยู่ที่11วิ cooldown skill ที่2อยู่ที่7วินาทีส่วนแม่นยำทักษะ 20% ต้าน skill 20 นะครับ cooldown ranger 6.5 เนาะส่วนค่าแร่ธาตุใช้ 1,610 หน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้แร่เยอะพอสมควรนะสำหรับผมนะครับที่เป็น9ดาวแล้วเนี่ยโอ้โห ทั้งคุณกิมแล้วก็คางุระนะครับใช้กันบานตะไทยเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูทักษะกันนิดนึงนะทักษะของเขานะครับเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่ม buff พลังโจมตี10 วินาทีนะ 300% นะพร้อมกับการ reset skill ของพรรคพวกด้วยนะผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีทั้ง damage แล้วก็ reset ไปในตัวนะซึ่งผมจะไม่ได้ว่ามีกี่ตัวแล้วนะภายในเกมเนี่ยเท่าที่ ID ผมมีก็คือ1เลยตั้งแต่ตัวแรกๆก็คือตัวน้องเซลลี่อนุบาลอ่ะไอ้ธาตุแสงนะแล้วก็มาเป็นตัวไททาเนียนะเอลซ่าไททาเนียแล้วก็มาเป็นบากินะครับกับตัว reset นะก็ประมาณนั้นนะที่เป็นแบบว่าตัว damage แล้วก็เป็นตัว reset ไป ไอตัวเดียวกันเอ้ยลืมไมกี้ด้วยมีไมกี้ด้วยนะครับลืมไมกี้ไปได้ยังไงนะเอาล่ะก็ประมาณนั้นนะสำหรับตัว reset นะก็ช่วงก่อนๆ 4-5 ปีนะครับมันแทบจะตัว reset เนี่ยแทบจะหาได้ยากมากเลยนะถ้าไม่ใช่แบบว่าตัวแสงมืดจริงๆอะแต่ทุกวันนี้แบบโอ้โหตัวปกติไม่ออกมาเกลื่อนกาดจะบอกว่าปกติก็ไม่ใช่เลยตัว collabo เป็นตัว reset ที่แบบโอ้โหออกมาเกลื่อนกลาดมากนะสำหรับการ reset แต่ว่าก็ถือไม่ดีนะครับมันยังไงล่ะมันทำให้การเล่นของมันเล่นได้ง่ายนะ เอาล่ะเรามาดูกันที่ skill หนึ่ง skill ของน้องคางุระนะครับไปเลยนอนสลาฮารุนะครับก็คือหมาของคางุระนั่นเองนะคางุระเขาจะทำการยกเลิกอมตะศัตรูนานถึง3วินาทีนะลดอัตราการหลบ 60% ลดพลังโจมตีอีก 50% นะพร้อมกับทำ damage 4,200% ลงในพื้นที่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ damage ค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยนะถ้าดูจากความเสียหายที่ทำนะครับต้อง 4,000 เลยนะมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ สำหรับใครที่มีผ้าผูกคอใช่ไหมอะไรนะเดี๋ยวผ้าพันคอผ้าพันคอชิ้นนี้ก็ติดให้กับตัวคางุระได้นะมันจะมีความเสียหาย N% บวกเข้ามาด้วยนะก็ทำให้ตัวน้องคางุระเนี่ยมันทวีคูณความแรงขึ้นไปอีกสำหรับอันนี้ผมก็ไม่ใส่แล้วกันนะเพราะรู้สึกว่ามันก็แรงทะลุประหลอดอยู่แล้วนะแล้วก็ความสามารถก็เหมือนกับคุณกิมเลยนะก็คือ buff เพิ่มพลังชีวิตนะอีกหนึ่งความสามารถเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ช่วงนี้ก็โอ้โห พอมีตัว collabo ที่เป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเข้ามาตัวเก่าที่มีอยู่ก็ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะใน ID บาเกะของผมเนี่ยโอ้โห เต็มไปหมดเลยอ่ะถ้าเทียบกับช่วงที่แบบว่าในเกมเล่นเองอ่ะคนที่ใช้ combo แร่ 1,000 หน่วยก็รู้สึกว่ามันติดดีมากเลยนะแบบว่ามันก็โอ้โหก็ป่วนพอสมควรนะแต่ถ้าเทียบกับตัวหยุด5วินาทีแล้วผมยังว่า5วินาทีมันยังจะเล่นได้ดีกว่าหรือง่ายกว่านะเพราะว่ามันจำนวนการปล่อยตัวไปเลยอ่ะสำหรับหยุด5วินาทีก็คือมันใช้งานการปล่อยตัวของเราไปเลยแต่ว่าเพื่อเล่น1,000หน่วยเรายังสามารถ เรียกตัว ranger ได้ไงแค่แรกมันแบบว่าถ้าเราฆ่าศัตรูได้แรกเราก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะอีกหนึ่งความสามารถนะครับในร่าง9ดาวนะมีฟื้นพลังมีพลีชีพ2แล้วก็ต่อต้านการยิงพายุหิมะนะซึ่งผมแปลกใจก็คือทำไมตัวคุณกิมเป็นร่างโคลนนะแต่น้องคางุระเป็นพลีชีพก็อาจจะเหมือนไอตัวอะไรนะสลามอ่ะตัวสลามอันนั้นก็เป็นพลีชีพเหมือนกันนะสำหรับ skill ก็คล้ายๆกับตัวน้องคางุระนะครับแต่ว่าคางุระมันเป็น reset แล้วก็ damage อันนั้นเป็น น่าเป็น buff โล่นะครับสำหรับสลามเอาล่ะก็น่าจะประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับน้องคางุระเนาะโอเคผมคิดว่าเดี๋ยวไปลองกันที่ stage หลักกันก่อนแล้วกันนะครับว่าแอนิเมชัน skill น้องเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวไปทดลองกันด้วยว่าน้องข้ามไหมข้ามลึกไหมหรือ damage เป็นไงบางขนาดไหนนั่นนู่นนี่ก็จะลองให้ครบๆไปเลยนะครับเอาล่ะน้องคางุระผมคิดว่าโป้งเดียวน่าจะหายนะสำหรับ <laughs> การออก skill ของเขานะโอเค skill buff ถามว่าขึ้นถ้าเป็น skill buff เขาแอบช้าจังเลยอ่ะเอาตรงๆนะ ผมแลดูแล้วมันช้ามากเลยอ่ะช้าอ้าวโหเรื่องบางก็บางจริงนะครับ ส่วน skill ไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะโอ้ shit เปี้ยง <laughs> ผมเล่อย่างซอบเลยอะไรกันครับเนี่ย ทีเดียวก็ตายจริงด้วยนะแต่มันบางอ่ะแถม skill ก็ไม่ออกด้วยนะครับหรือผมต้องไปติดอัตราการใช้ skill ให้กับน้องเขานะสำหรับน้องคางุระนะครับ เพราะอัตราการใช้ skill น้องแทบจะไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะโอเค buff มา reset โอเค buff มา reset อ่ะ reset ไปอีกนะครับ แล้วก็ reset ไปอีกมัน ผมติดเป็นเปิ้ล skill ไงมันก็เลยแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองกันที่การข้ามดีกว่านะน่าจะเห็น เรื่องการข้ามได้ง่ายกว่านะก็คือด่านที่408นะครับตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือไม่มี อัตราการใช้ skill ก็ skill แทบจะไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะเคลื่อนที่ก็ช้าประมาณหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวค่อยปล่อยใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวขอให้ศัตรูมันมาเยอะๆกันก่อนโอเค ตีน้องหน่อยเปี้ยงปั้ง โอเค skill ไป รับ damage ก็ สำหรับ damage อันนี้มันก็รับได้นะแต่พอไปเป็น damage ของบอสเนี่ยนะมันก็ไปรับไม่ได้เลย โอเคพอกระเด็นแล้วโอ้ตาย มา buff ขอดูหน่อยขอดูหน่อยน้องคางุระ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ เอา buff ไป เอา buff ไปทั้งแอนิเมชันเขาแอบช้าไงผมก็เลยรู้สึกว่าเล่นก็จะยากนะน้องคางุระนะ หรืออาจต้องมีตัวยืนให้นะสำหรับน้องคางุระ ซึ่งตัวยืนของผมเนี่ยมันมี damage ห่วงมาด้วยไง ก็เลยจะแอบยังไงล่ะแอบเล่นยากนะครับ เพราะว่าตัวยืนของผมเนี่ยมันเป็นตัว damage ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว damage ไม่ใช่ดิมันมี skill damage ด้วยนะครับ เอาล่ะผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องปรับเปลี่ยนเกียร์อีกแล้วนะเพราะว่า skill เขาแทบจะไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะสำหรับคางุระนะ โอเคเดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนเกียร์นิดหนึ่งนะเอาล่ะท่านผู้ชมผมก็ปรับเปลี่ยนเกียร์กันเรียบร้อยแล้วนะก็คือเอาชุดเลมมาใส่แล้วก็เอาปากกาอัจฉริยะเรโอนาร์ดมามันมีอัตราการใช้ skill แล้วก็หลบ skill ด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็มาเสริมตรงค่าหลบของเขาเป็น100แล้วนะถ้า skill ก็70ก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้แย่นะครับ เอาล่ะผมคิดว่านะ เราไปทดลองกัน PVP กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมอยากจะลองเป็นตัวแรกก็คือการโดน1-1นะณตอนนี้เนี่ยเอาเป็นแบบว่าไหวพริบคล้ายๆกันไหม หรือว่าเอาว่องไวดี หรือยังไงนะครับ เอาตัวแรกจอมาริโมรุโอเค ก็เอาไปจอมาเลยแล้วกันนะสำหรับ ID นี้ของเรานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนทีมนิดนึงนะ โอเคปรับเปลี่ยนทีมเลยนะครับ ธาตุน้ำกับธาตุน้ำใส่กันก่อนแล้วกันนะสำหรับ น้องคางุระเนาะ เอาละขอเลือกเลย ขอเลือกนายนะครับ เอาละทีมนี้อ่ะเป็นลิโมรุ นะครับ ไป let's go โอเคทีมนี้นะไปเริ่มเลย น้องคางุระดวลกับจอมาริโมรุนะก็คือจอมาริโมรุเป็นร่างเก้าดาวด้วยนะครับเอาละมาทดสอบกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มา โอเคจอมานปล่อยมา โอ้ผมคิดว่าน่าจะตายตรงขีปนาวุธไหมโอ้โหเฮี้ยเลย เฮ้ยแรงจริงไอ้เรื่องแรงมันแรงจริงแต่ว่าก็โดนง่ายพอสมควรเลยนะสลับ ทั้งขีปนาวุธนะครับโดนทีเดียวก็เกือบตุยได้เลย อ่ะมา โอเคลงน้ำคงน้ำแข็งเลย แต่เราก็ปล่อยตัวเร็วพอสมควรอยู่นะ ก็น่าจะมี buff เดือนด้วยนะครับมันก็เลยเร็ว โอเคมาเขาอมตะมานะโอเคเราก็ skill ไปพอลองติดเป็นอัตราการใช้ skill เนี่ยผมรู้สึกว่าน้องคางุระออก skill บ่อยมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าก็ดีนะ หรือเอาตรงนะภายในทีมผมเนี่ยมันมีตัว reset ไงผมก็เลยไม่ค่อยจะได้ไปเน้นในเรื่องอัตราการใช้ skill สักเท่าไหร่นะ โอเค buff มัน buff นานไง นานจริงนะนี่คือข้อเสียของการ buff นานนะครับก็ทำให้ฝั่งเราเนี่ยโดน skill ได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็แอนิเมชัน skill damage เนี่ยถามว่าช้าไหม การขี่จนกว่าแบบมันน่าจะครึ่งทางแหละประมาณเกือบ100กว่าจุดนะครับถึงใช้ ดาบตวัดแล้วก็เกิด damage นะ ไม่ใช่ว่าวิ่งไปแล้วก็เกิด damage เลยก็คือต้องวิ่งไประยะหนึ่งแล้วก็ตวัดล่มแล้วก็ damage ถึงจะขึ้นนะสับ น้องคางุระนะ มันก็เลยไปอีกหนึ่งจุดสังเกตหนึ่งนะครับที่ว่าน้องมันก็ค่อนข้างจะว่า เป็นจุด จะว่าเป็นจุดด้อยก็ไม่เชิงนะ ก็ จะว่าไงดีอ่ะเป็นช่องโหว่แล้วกันนะผมคิดว่าก็น่าจะเป็นช่องโหว่ของน้องนะครับช่องโหว่ในการเอาชนะน้องได้นะแต่ถ้าน้องได้ออก skill เมื่อไหร่ ก็ damage มีที่เป็นหายอ่ะเอาตรงนะครับก็ไม่ได้แย่นะซึ่งผมคิดว่าถ้าเล่นเป็นทีมจริงๆแล้วน่ะผมคิดว่าน้องน่ะน่าจะเก่งกว่านี้นะซึ่งการเอามาดวลหนึ่งๆแบบนี้ผมคิดว่ายังไงน้องก็แพ้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลย skill ก็ช้า damage ก็ช้าจนกว่าจะ reset นั่นนู่นนี่อีกนะครับมันก็เลยโอ้โหเละตุ้มเปะกันเลยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องคางุระนะครับหรือผมต้องปรับเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ ไม่เบิ้ล skill กลายเป็น แค่โดนแน่นอนแล้วก็ลด cooldown นะครับลด cooldown ranger ก็มันจะมีเกียร์ชิ้นหนึ่งที่ผมมีอยู่นะครับก็คือมีดจันทรานะ มีดจันทราเอาละผมคิดว่าเดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนเกียร์ใหม่แล้วกันนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์รอบที่2ไป let's go เอาล่ะท่านผู้ชมผมก็ปรับเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือมีดที่ผมบอกก็คือมีดรัศมีจันทราจากรอบก่อนแล้วนะที่แบบว่า รอบเกียร์จันทราที่เขานำกลับให้เปิดอีกครั้งโอ้ลั่นลั่นลั่น เมื่อกี้เป็นริโมรุนะก็รู้สึกว่าก็เล่นได้ดีนะก็ไม่ได้แย่นะครับก็ damage skill ทีก็หายได้เลยนะเอาล่ะผมคิดว่าเดี๋ยวไปตัวที่เขาให้จะแบบว่าสูสีสูสีกันนิดนึงไหมฟิชอย่างเงี้ยฟิชเป็นสายว่องไวด้วยนะครับที่แบบว่าตัวสายพิษแพ้ทางธาตุแพ้ทางด้วยนะครับเอาล่ะผมคิดว่าเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ปรับเปลี่ยนเกียร์ใหม่ด้วยนะสำหรับน้องคางุระของเรานะซึ่งผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกเป็นยังไงนะมาเริ่มกันเลยมาน้องคางุระ มีรัศมีจันทราเนี่ยมันมีลบ cooldown ranger ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าแอบดีอยู่โอเคเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหมันก็แรงอ่ะเรื่องแรงมันแรงจริงนะ ติดนี้นะก็คือเรื่อง <laughs> บาง skill ช้านะครับอันนี้เห็นได้เด่นชัดเลยนะครับว่าน้องเนี่ยติดเรื่อง skill อ่ะแอนิเมชันอย่างช้าเลยนะเลยทำให้เป็น <laughs> จุดด้อยของน้องไปเลยอ่ะ โอเคเมื่อกี้โดนความสามารถหยุด5วินาทีไปนะก็จบเกมกันไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปลองกับคุณซากาตะกินโตกิกันดีกว่านะครับ ลองกับคุณกิมดูนะครับว่าน้องคากุระจะชนะคุณกิมได้หรือเปล่านะครับสำหรับสายไหวพริบเจอกับสายพลังนะครับโอเคซึ่งคุณกิมใน ID หลักของผมเนี่ย9ดาวแล้วก็ไปดวลกันเลยดีกว่าเดี๋ยวครับโอเคอยู่ในน่าจะเลเวลเต็มไหมผมไม่รู้ว่ามันเต็มหรือเปล่าโอ้ยังไม่เต็มนะครับโอเคมาเริ่มเลยนะครับใส่กับตัวชนนะครับน้องจะ burst damage ทีเดียวตายไหมว่องไวไหวพริบน้องก็แบบ burst ตายอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าพอเป็นตัวชนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ตุยป่ะ แพ้โอ้ยมีตุยมีตุยโอเคมีตุยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือน้องคางุระเป็นธาตุที่ชนะทางคุณกิมนะครับคุณกิม <laughs> เป็นธาตุที่แพ้ทางน้องแบบสุดตีนโอเคแต่คุณกิมมันก็สแปมมาเยอะจริงนะ <laughs> เร็วจริงด้วยนะครับโอ้โห แค่มาประชิดหน้าป้อมก็เกมแล้วนะสลับ <laughs> น้องคากุระนะซึ่งพอมาเล่นกันแบบดวลหนึ่งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าน้องแบบดูด้อยมากเลยนะมันเลยแบบว่าเอ้ยมันจะเก่งจริงหรือเปล่าแต่พอเดี๋ยวผมจะไปเล่นเป็นแบบว่ายังไงล่ะเล่นลงทีมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะข้อแตกต่างจะขนาดไหนนะเพราะว่ามันหนึ่งเลยมันต้องมีตัวยืนให้น้องนะเพราะว่าน้องเป็นสายไหวพริบด้วยนะครับถ้ามีตัวยืนให้น้องสักนิดสักหน่อยเนี่ยผมคิดว่าถ้าน้องได้ทำ damage สุดท้ายทุกตัวก็หายอยู่ดีนะเพราะว่าน้องมันแรงอ่ะมันแรงจริงอ่ะแรงจริงจังเลยนะครับสำหรับน้องคางุระเนาะเอาล่ะผมคิดว่าเดี๋ยวไป PVP กันดีกว่านะครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการตี PVP นะครับเอาล่ะทีมแรกโอ้โหทีมนี้ก็จะเด่นชัดเลยนะครับในเรื่อง damage ธาตุแสงธาตุมืดนะครับซึ่งมีธาตุปกติแค่2ตัวเองนะก็คือฟิชแล้วก็ตัวโอ้โหบาวชุดดำนะแล้วก็มีเมงูมินด้วยนะครับนอกนั้นเป็นมืดแสงหมดเลยอะลองไหมโอเคลองดีกว่าก็ได้นะ อาจจะชนะก็ได้นะครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผู้โอเคทีมนี้ก็ถ้าเรา ทำให้ ตัวชนอ่ะเรายืนได้ประมาณนึงนะตัว damage เราก็จะทำ damage ได้ต่อเนื่องนะแต่ณตอนนี้อ่ะมันมีทั้งเสกมีทั้งนั่นมีทั้งนี่เลยนะ ก็แอบแบบว่าแอบกลัวเหมือนกันนะ เอาชิบหายแล้ว เฮ้ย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 บาร็อกเที่ยมันทำไมบาร็อกของเขามันเกียร์มันแน่นอะเกียร์มันแน่นจริงนะ โอ้ กูโดนเกียร์กูโดนเกียร์โอเคมึงตายตุยตุยให้หมดโอเคน้องคงระอ้าฮ่าชิหาละ โดนพัดมาชิหาละ ชิหาละโอเคมามามาตายหมดตายให้หมดตายหมดเรียบร้อยฮะเรียบร้อยโอเคคิดว่าจะชนะไม่ได้แล้วเชียวนะแล้วเห็นไหมพอน้องคางุระเขาแบบว่ามีตัวชนตัวนั่นตัวนี้ให้น้องก็ยืนได้ปกตินะ ก็ยืนได้เยอะด้วยประมาณเกือบ 5-6 ตัวเลยนะ เอาละโอ้โห มีฮันมะ ตัวฮันมะบากิ เขียวเขาจะแน่นตรับเลยนะอัปเกรดธาตุ อันนี้โอ้โหเอฟซีได้นะช่องนี้ก็น่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับหรือลดแร่เพิ่มก็ได้นะ อย่างน้อยก็ทำให้แร่ลดน้อยลงนะอันนี้มัน ช่องสี่มันซ้ำกันนะครับสำหรับบากิเนาะมีคุณกิม โอ้โหมี บาร์นอตรีดด้วยนะบอสนอกรีดไม่ใช่บาร์นอกรีดบอสนอกรีดนั่นนู่นนี่โอ้นักปั่นด้วยนะครับนะ ผมคิดว่านะ ต้องกำจัดตัวนอกรีดให้ได้ก่อนนะครับก็คือตัวบอสนอกรีดนะถ้ากำจัดไม่ได้เนี่ยแผงหลังเราหายหมดแน่นะเพราะว่าบอสนอกรีดเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าถึก เถื่อนในเรื่อง damage มากเลยนะก็คล้ายๆกับตัวบาร็อกเลยนะครับ แล้วก็ยังป้องกันการหยุด5วินาทีด้วยนะอันนี้แอบน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเราหยุดเขาไม่ได้นะทำได้ก็แค่เพิ่มได้ 1,000 หน่วยเท่านั้นเองครับโอเคมาสกรรมคุณกิมเหรอคุณกิมเหรอเจอกับน้องคางุระเข้าไปดีน้องคางุระมันเก่งจริงนะพอมาเล่นกันในทีมแล้ว reset แล้วก็ damage นะครับเพราะว่าภายในทีมผมเนี่ยผมมีตัว reset 2ตัวไง3ตัวดิมีน้องเททาเนียมีบัคไมกี้แล้วก็ตัวคางุระ พอ reset กันไปกันมานะครับไม่ต้องเล่นกันแล้วนะ อากิงจังอากิงจังไม่ต้องเล่นกันแล้วนะ โอเคผมก็งงทำไมแบบว่าทางภาคคางุระเป็นแบบ สาวจริง <laughs> สาวจริงไปเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องแต่งตัวคล้ายคุณจริงไงก็เลยแบบอากิงจัง <laughs> ก็เป็นแบบว่าเหมือนกับอารมณ์อาม่าเลย อากิงจังเอ็งไปไหนมาอากิงจัง โอเคน้องคางุระนะครับโอเคทีมนี้ทำไมแบบโหดจังเลยอะ ทับหน้าไม่ตายเลยนะสำหรับบาวมายากลนะครับโอเคกิมก็ไม่ตายด้วยนะครับหรือเราต้องพัดออกไปก่อนไหมแต่ว่าเราก็มีตัวบาวอัศวินนะบาวอัศวินก็ผลักให้เราได้พอสมควรนะครับโอ้ลงน้ำแข็งมาอย่างนี้เราก็น่าจะได้เปรียบนะครับน้องคางุระก็ reset กันไปรัวๆนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าไมกี้มันจะ reset ได้ทั่วถึงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าไม่ทั่วถึงก็มีน้องคางุระครอบคลุมไปอีกหนึ่งขั้นนะครับแต่ว่าทีมผมมันก็มีเททาเนียที่เพิ่ม buff ของก็ skill อีก 20% นะก็ไม่ได้แบบว่าห่วงอะไรนะเอาละคนโนหมดแล้วนะถึงได้บอกไปนะครับพอเป็นคางุระมาเล่นกับ ภายในทีมเนี่ยการเล่นถามว่าดีขึ้นไหมสำหรับทีมนี้นะครับที่เอาน้องคางุระเข้ามานะปกติทีมนี้ผมจะใช้เป็นอีกหนึ่งตัวคือเซนลี่ดาวิชีนะครับที่เอามาก๊อปนะพอปรับจากดาวิชีออกเป็นคางุระมันก็เล่นง่ายขึ้นประมาณหนึ่งเพราะว่าเรามี damage ธาตุน้ำมาเสริมเข้าไปอีกนะก็กำจัดธาตุน้ำธาตุไฟนั่นนู่นนี่ได้หมดเลยนะแต่แพ้ทางธาตุอย่างเดียวคือธาตุไม้นะครับอาจจะโดนธาตุไม้สกาไม่ใช่สาด skill มาทีเดียวหายอะไรประมาณนั้นนะสำหรับคางุระเอาดาวิชีออกก็มาเสริมทัพในเรื่องการเพิ่มแร่1,000หน่วยมีแค่ตัวเดียวในทีมผมแต่ว่าตัดแร่มันมี2ตัวไงตัดแร่ผมมีอ๋อ3เลยที่ซ้ำนะโอเค3ตัวมีอนูบิสไม่ใช่อนูบิสมียมทูตมีบาร็อกแล้วก็มีอัศวินนะครับ3ตัวนะสำหรับเรื่องตัดแร่นะส่วนหยุด5วิธีผมมี1 2 3โอเค มี3ตัวเองอ่ะ ตัดแร่3หยุด3แล้วก็เพิ่มแร่อีก1นะเพราะว่า ตัวเอเวเรียไม่มีความสามารถ hyper ที่หยุดเขาได้ ตัวหยุดได้ไม่ใช่เป็นความสามารถ hyper แบบหยุดหรือเพิ่มแร่นะหรือความสามารถแบบเฉพาะกลุ่มไปเลยนะก็คือการ stun สายว่องไวนะครับ แล้วก็ไทเทเนียมมันก็มีความสามารถ hyper นะที่แบบว่า stun นั่นนู่นนี่หรือว่าหยุด5วินาทีหรือเพิ่มแร่อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทีมผมคิดว่าก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้แย่อะไรไปกว่านี้นะครับแถมการ ปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ประมาณนึงนะ ก็ทำให้การเล่นในวีผมคิดว่าผมน่าจะชนะง่ายได้มากขึ้นกว่าการเล่นดาวิชีนะซึ่งตอนนั้นที่เล่นดาวิชีถามว่า มันชนะง่ายขนาดนั้นไหมบางครั้งก็จะมีอาการกระตุกด้วยนะเพราะว่ามันก๊อปมาเยอะไงถ้าไม่แบบว่าเน้นจำนวนสู้จริงๆมันก็สู้ได้ยากนะถ้าเล่นเป็นแบบว่าดาวิชีนะครับก็คือเน้นก๊อปปี้อย่างเดียวเพราะว่ามันมีตัว reset ตั้ง2ตัวไงแต่พอเอาดาวิชีออกเอาคาุระมา ตัว reset 3แต่ไม่มีตัวก๊อปมันก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตัวอื่นเราก็ damage skill ได้อยู่นะครับอย่างเช่นตัวเบาร็อก skill ต่อเนื่องหรือเบาสวินก็ผลักได้ต่อเนื่องไทจิก็ stun ได้ต่อเนื่องหรือยามาโตะหรือว่าเลมอย่างเงี้ยก็ผลักได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะก็ดีนะครับก็ไม่ได้แย่นะการที่ใช้ตัว reset ตั้ง3ตัวนะครับมันก็ reset กันไปกันมาเนาะ เอาล่ะผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้กันนะสำหรับน้องคางุระนะครับในร่าง hyper นะสำหรับส่วนตัวผมแล้ว hyper ก็แรงแล้วนะสำหรับเรื่อง damage skill นะ ส่วนสำหรับเรื่องการข้ามเนี่ย เอาตัวนั้นผมมองออกได้ยากมากเลยนะคือเท่าที่เห็นก็คือ ได้ <laughs> ประมาณ2นะก็ไม่ได้ว่าไปข้ามถึงข้าม3อะไรนะเห็นได้ที่สุดก็คือข้าม2แหละก็อาจจะหวะที่น้องขี่น้องซันฮารุแล้วก็ค่อย ใช้ร่มในการกวาด damage นะครับ ข้ามนี้นิดหน่อยๆซึ่งอาจจะบางคนอาจจะโอ้มันข้าม3หรือข้าม2เลยด้วยซ้ำนะเอาแต่ผมไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็จะหลายตัวนะเพราะว่าถ้าไปเล่นใน stage มันก็แบบว่ามันไม่ได้แบบบ่งอะไรครับบ่งบอกอะไรขนาดนั้นนะไม่รู้ว่าแบบสุดขอบ map อะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับน้องคางูระเนาะ เอาล่ะผมคิดว่าถ้าเป็น ร่าง9ดาวเนี่ย damage ก็น่าจะแบบว่าเวอร์ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะทั้งคุณกิมแล้วก็น้องคางุระนะครับผมคิดว่า damage เวอร์แน่ๆนะส่วนเรื่องคุณกิมก็น่าจะฆ่าแฝงแบบว่าฆ่าแฝงถึกแบบ <laughs> หมาแบบว่าหมาไม่รับประทานกันเลยทีเดียวก็คือแบบ <laughs> เป็นมะเร็งไม่ทุยไม่ใช่นะครับก็คือน่าจะเป็น god ไปเลยนะสำหรับตัวคุณกิมนะเพราะว่ามันแค่ร่าง hyper มันก็ถึกก็เถื่อนแล้วนะสำหรับคุณกิมเนาะสำหรับเขาแล้วก็ร่าง hyper มันก็ damage ก็เถื่อนชิบหายไปวอดเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับน้องคางุระเนาะผมคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะไปรีวิวกันต่อที่ตัวคุณกิมในร่าง9ดาวนะครับเอาล่ะคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ